รวยเงิน ไม่รวยเวลา ความสำเร็จของทุกคนไม่เท่ากัน และความสำเร็จก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขเสมอไป แต่คนที่มีความสุขจริงๆ คือคนที่ประสบความสำเร็จและให้เวลากับชีวิตอย่างมีสมดุลได้ เมื่อไรก็ตามที่เรามีทรัพย์สินมากพอในระดับหนึ่ง มันจะสามารถเติบโตได้ด้วยตัวมันเอง มันก็เหมือนการปลูกต้นไม้ที่หลังจากคุณรดน้ำให้มันเป็นเวลาหลายๆปี วันหนึ่งมันก็ไม่ต้องการการรดน้ำจากคุณอีกต่อไป เราส่วนใหญ่มักทำงานหนักเกินจนสูญเสียเวลาชีวิต เพราะเราเรียนรู้วิธีการทำงานหนักมา แต่กลับไม่ได้เรียนรู้วิธีการใช้ทรัพย์สินให้ทำงานอย่างหนักเพื่อตัวเอง เราหวังว่า reeva poolvilla จะเป็นส่วนหนึ่งของความสุข ให้ทรัพย์สินมอบเวลาและโอกาสในการใช้ชีวิตของคุณ รีวา